สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมากมายแล้วมาฝากกันนะคะสำหรับตัวปากกาที่เป็นแบรนด์ต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะ ก็ธิดาขอฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับ YouTube นะคะ ก็เป็นช่อง penbrandname นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆจากเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะคะ ก็วันนี้จะมีปากกาหลายแบรนด์เลยนะคะ ก็สำหรับปากกานะคะ วันนี้จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวอย่างที่เราทำเลเซอร์แล้วนะคะ ว่าเลเซอร์แล้วจะได้แบบไหนบ้างนะคะ ก็สำหรับรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาแบบลูกลื่นนะคะ Montblanc นะคะสำหรับชุดของ Montblanc นะคะ ก็จะมีตัวอุปกรณ์มาให้ครบชุดนะคะสำหรับรุ่นนี้เรามาดูกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Montblanc นะคะ Made in เยอรมันนะคะ ชื่อรุ่นของเขาเป็นรุ่นปากกาลูกลื่น Unicef นะคะ สีเป็นสีแหนบสีออกเป็นสีวอลแพลตินัมนะคะสำหรับตัวนี้ก็ตัวนี้นะคะ ปกตินะคะ เวลามาในชุดนะคะ ก็จะมี voucher นะคะ สามารถทำสลักชื่อได้นะคะ อันนี้เราก็ทำชื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะทำเป็นชื่อภาษาไทยได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดไซส์กลางนะคะกำลังพอดีเป็นแบบลูกลื่นทรงหมุนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสลัก Montblanc นะคะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ มิสเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแหนบสีเงินแพลตินัมนะคะสำหรับตรง signature ของรุ่นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสลักภาษาต่างๆนะคะ แล้วก็มีจุดสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ เป็นพลอยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่น Unicef นะคะ เป็นรุ่นเฉพาะของเขานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ปกติรุ่นดีไซน์ลักษณะนี้ก็จะไม่มีพลอยเม็ดสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น signature ของยี่ห้อนี้นะคะนะคะ เวลาที่มาในด้ามนะคะ ของตัว Montblanc นะคะ ก็จะมาเป็นหมึกสีดำนะคะ ขนาด M นะคะสำหรับตัวหมึกที่มาตัวนี้นะคะ เป็น ballpen นะคะสำหรับตัวหมึกเนี่ยลูกค้าสามารถหาซื้อได้นะคะในช็อปนะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้นะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ แพ็กเกจหมึกของเขานะคะ ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสั่งนะคะ อันนี้ลูกค้าต้องการเป็นขนาด F นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ สีน้ำเงินนะคะอ่าอันนี้ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะอ่าเรามาดูรุ่นถัดไปกันนะคะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะอ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet นะคะ สิบแปด นะคะ Explorer Grey นะคะ Rose Gold นะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นสีออกเทานะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะจะเป็นด้ามลวดลายสีเงินนะคะ ตัดด้วยสี pink gold นะคะ ตรงนี้มีคำว่า Parker นะคะ Made in France นะคะ เป็นแบบลูกลื่นทรงหมุนนะคะ เช่นกันนะคะ สวยงามนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แพ็กเกจของเขานะคะ แพ็กเกจของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาเป็นตัวกล่องแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีซองหนังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนะคะ ก็จะเป็นซองหนังแบบนี้นะคะใบรับประกันนะคะ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะนะคะสำหรับตัวใบรับประกันนะคะอ่าสำหรับตัวด้ามนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ จะได้ออกมาเป็นสีโรสโกแบบนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่นะคะ ให้กับคนพิเศษนะคะ ก็จะดู Executive มากนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ดูรุ่นถัดไปนะคะสำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะอ่ารุ่นถัดไปนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Parker นะคะ Sonnet นะคะ ศูนย์เจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้าม slim นะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ด้ามสีดำนะคะ ด้านแหนบสีทองนะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet สิบเจ็ดอ่าเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ พอดีมีลูกค้าอ่าสั่งสองอัน ตัวนี้นะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ Matte Black จี ที Slim นะคะ ตัวนี้เป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด Lac Black จี ที Slim นะคะอ่าเป็นรุ่นเดียวกันขนาดเดียวกันเลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ความบางทีนะคะอ่าอยากจะหาตัวรุ่นปากการุ่นนี้นะคะ อยากรู้ว่า เอ๊ะ Matte Black นะคะ หรือว่าอยากจะทราบว่าตัว Lac Black นะคะอ่าสีแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็อันนี้ลองเทียบกันดูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกด้านๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีออกเงานะคะอ่าเดี๋ยวนะคะอ่าแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีเป็นดินสอด้วยนะคะสำหรับตัว Sonnet ศูนย์เจ็ด ใช้เป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะอ่าก็อันนี้จะเป็นตัวดินสอสีดำด้านนะคะโอเค สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือของเขาคือ Parker นะคะ Parker ตัวนี้จะเป็นโมเดล ไอ เอ็ม นะคะ Rollerball นะคะสำหรับตัว ไอ เอ็ม Collection ปัจจุบันนะคะ ก็จะมีอยู่หลายสีนะคะอ่าวันนี้ก็จะมีตัวอย่างอย่างนี้นะคะนะคะ สีตัวนี้นะคะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นสีดำทั้งด้ามนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็เป็นรมดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้คือ Sonnet เอ่อ ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ สี Black Edition นะคะ ก็เป็นดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่รมดำนะคะ เป็นแบบเปิดปลอกนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นโมเดลเดียวกันนะคะ ไอ เอ็ม อาร์ บี นะคะ ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีดำนะคะ เงาแหนบสีทองนะคะ ไอ เอ็ม Black Black จี ที นะคะ Rollerball นะคะอ่าตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตรงนี้มีคำว่า Parker นะคะอ่าเวลาทำชื่อนะคะ จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะอ่าอย่างตัวนี้นะคะก็สำหรับใครที่อยากได้ปากกาดูหรูนะคะ ราคาประมาณไม่สูงจนเกินไปนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะสำหรับให้ผู้ใหญ่เป็นของที่ระลึกนะคะอ่าสำหรับเอาไว้ใช้นะคะ เป็นของขวัญนะคะสำหรับตัวนี้ก็สำหรับ วัยรุ่นลงมานิดนึงนะคะ ก็เหมาะสำหรับอายุอยู่ประมาณไม่เกิน สามสิบห้า นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะดีไซน์ดูทันสมัยนะคะ สีสวยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราเรามาดู Parker ให้ครบก่อนนะคะ ก็มี Parker ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น ไอ เอ็ม Ball Pen นะคะ ตัวนี้เป็นแบบลูกลื่นทรงกดนะคะ ตัวนี้นะคะสีนิกเกิลนะคะ เงินนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ทองทั้งด้ามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีคำว่า Parker ตรงนี้นะคะจุดเด่นของตัวรุ่นนี้นะคะ พื้นที่ไม่มีรอยต่อตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อยาวได้นะคะเวลาทำชื่อก็ได้สีออกทองทองนะคะ เข้ากันกับแหนบนะคะ ก็เรียบหรูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าพวกชาวญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ จะนิยมสีที่เป็นออกแบบนี้นะคะ นิกเกิลทองนะคะ ก็จะได้รับความนิยมนะคะอ่าดูสวยหรูนะคะโอเคสำหรับตัวถัดไปนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless นะคะ แหนบสี ทองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามสแตนเลสนะคะอ่าเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะแหนบสีทองนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นด้ามสแตนเลสเช่นกันนะคะแต่ตรงนี้จะตัดด้วยสีนะคะตัวนี้ก็คือชื่อของเขาคือ Jotter Stainless จี ที นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Jotter นะคะ Waterproof นะคะเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆนะคะอ่าเวลาที่เราทำชื่อนะคะเราก็ทำชื่อตรงนี้นะคะ อ่า สำหรับชื่อนะคะเราทำชื่อตรงนี้นะคะสามารถที่จะทำเป็นภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบกดนะคะ จุดเด่นของรุ่น Jotter นะคะสำหรับคนที่มองหาปากกาสักด้ามหนึ่งนะคะ Jotter ก็คือเป็นลูกลื่นนะคะใช้งานสะดวกนะคะหาหมึกง่ายน้ำหนักเบานะคะเราก็เป็นโลหะทั้งด้ามนะคะก็สามารถที่จะเขียน ยาวๆได้นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Jotter เหมือนกันนะคะขนาดเท่ากับตัวรุ่นสแตนเลสเมื่อกี้นะคะตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น Jotter Standard นะคะสำหรับตัว Jotter Standard ตัวนี้นะคะ ตัว Jotter Standard นะคะก็จะมีอยู่หลายสี ในส่วนของ วัสดุนะคะวัสดุของ Jotter Standard ตรงนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะคะแหนบสีเงินนะคะสำหรับ body ที่เป็นสีตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ อ่าเป็นลูกลื่นเช่นกันนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำชื่อได้เช่นกันนะคะสำหรับโมเดลนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะตัวอย่างนะคะก็สามารถที่จะทำชื่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะคะ เลือกฟอนต์ได้นะคะโอเคนะคะ สำหรับแบรนด์ Parker นะคะ ทีนี้ เราลองมาดูในส่วนของแบรนด์ Cross กันนะคะ อ่าสำหรับ Cross นะคะแพ็กเกจของตัว Cross นะคะก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ สำหรับมีตัวกระดาษห่อของขวัญนะคะ Cross นะคะตัวนี้เป็น Cross Century นะคะสีเงินนะคะทั้งด้ามนะคะมีคำว่า Cross ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะเป็นแบบหมุนนะคะจุดเด่นของ Cross ก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยจะ เพรียวนะคะ slim นะคะแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะก็คือ พกพาสะดวกนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะทำชื่อนะคะเป็นภาษาไทยได้นะคะ สวยงามนะคะ ก็แพ็กเกจกล่องของเขานะคะก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบรับประกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ โอเค รุ่นถัดไปนะคะก็เป็น Cross เช่นกันนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับตัว Multifunction นะคะ ก็สำหรับ Cross Multifunction ตัวนี้นะคะจะเป็น three in one นะคะอ่าก็มีคำว่า Cross ตรงนี้นะคะสำหรับตรงข้างบนตรงนี้นะคะจะเป็นตัว Stylus นะคะ เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์ได้นะคะอ่าก็ตัวนี้จะเป็นวัสดุเป็นสีแมตต์นะคะอ่าแล้วก็เรามาดูนะคะ สีที่ได้มานะคะก็จะเป็น three in one นะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นดินสอแดงนะคะอ่าอ่าแล้วก็มีดำนะคะ มีหมึกดำนะคะ หมึกแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของดินสออ่านะคะก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องออกภาคสนามบ่อยๆนะคะ อยากได้ปากกาหนึ่งคือ มัลติฟังก์ชันรวมทุกอย่างนะคะ ก็คือมีสามไส้พกด้ามเดียวนะคะ ก็เหมาะสำหรับพวกงานช่างสถาปนิกวิศวกรนะคะ ที่ต้องออกภาคสนามบ่อยๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากพกหลายด้ามนะคะ รุ่นนี้นะคะจริงๆจะมีอยู่ด้วยกันสามสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีเงินนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้หยิบสีเงินมานะคะอ่าก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะโอเคสำหรับ Cross นะคะ ตัวรุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็น Sheaffer บ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่า Sheaffer รุ่นนี้นะคะ Sheaffer รุ่นนี้เป็นรุ่น Intensity นะคะ ปากคอแรงนะคะอ่าสัญลักษณ์ของ Sheaffer เขานะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นจุดขาวๆนะคะโยงที่ตัวแหนบนะคะ รอบวงแหวนของเขาก็จะมีคำว่า Sheaffer นะคะ เป็นแบบเปิดปอกหมุนแบบนี้นะคะ เปิดมานะคะ ปากคอแร้งของเขานะคะ ก็จะแถมมาเป็นหมึกขนาด M นะคะอ่ามันเป็นหัวปากกาขนาด M นะคะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะทำลูกสูบได้นะคะโอเคนะคะก็สามารถที่จะใช้ลูกสูบหมึกนะคะอ่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ปกตินะคะ ก็สามารถที่จะใช้หมึกหลอดได้เช่นกันนะคะ เวลาเราใช้หมึกหลอดเราก็ถอดตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราก็ใส่นี้เข้าไปแทนนะคะโอเคหรือว่าเราจะใช้เป็นหมึกขวดเช้าสูบก็ได้เช่นกันนะคะตัวนี้เป็นตัวมีลวดลายนะคะสำหรับตัว Intensity นะคะแล้วก็เป็นด้ามสีเงินนะคะโอเค นะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูถัดไปนะคะ อ่า ถัดไปนะคะ มีตัวนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันมาใหม่นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Artifact นะคะ โอเค แบรนด์ Artifact ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่น Metallica นะคะ Metallica สีอันนี้เขาเรียกว่าสี Super Black นะคะ ก็ปกติสามารถที่จะเลือกซื้อนะคะ ได้เป็นด้ามเดี่ยวก็ได้นะคะ เป็นสี อ่า สีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรงหมุนนะคะ คือลูกลื่นนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นหมึกซึม Rollerball นะคะ ด้ามเรียวกระทัดรัดมากนะคะ ก็คือสำหรับใครที่มองหาปากกา Rollerball แล้วไม่ต้องการขนาดอ้วนจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็จะขนาดผอมนะคะ เอ่อ ลองเปรียบเทียบกับตัว Parker นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ด้ามจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ Parker ก็เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมาเล็กกว่า เดี๋ยวเราลองวัดดูก็ได้นะคะ อ่า เราลองวัดดูขนาดของความกว้างกันนะคะ อ่า ขนาดความเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อ่า วง ความ ความ ความรอบ รอบตัวด้ามนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสอง มิลนะคะ สำหรับตัว Parker นะคะ อ่า เรามาดู Rollerball ของ Artifact อ่า เห็นไหมคะ ต่างกันประมาณ สอง มิลนะคะ สำหรับตัวนี้อยู่ประมาณ แปดจุดสี่ นะคะ อ่า ก็ขนาดค่อนข้างจะเรียวนะคะ สำหรับ Rollerball นะคะ ก็เป็นทรงเปิดปอกนะคะ ก็จะหาซื้อเป็นด้ามเดี่ยวก็ได้ หรือจะเป็นเซ็ตคู่ก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า นะคะ โอเคนะคะ ตัวรุ่นถัดไปนะคะ อ่า สำหรับตัว Rollerball อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น Metallica รุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Super Black นะคะ ก็คือดำด้านนะคะ ทั้ง ทั้งด้ามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสีดำเงานะคะ อ่า แหนบสีทองนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อ่า ก็เป็นตัวรุ่นเดียวกันนะคะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ เป็นแบรนด์ Artifact เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกัน อ่า Artifact ก็จะมีตัวกล่องของเขานะคะ โอเค อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Artifact นะคะ รุ่น Europa นะคะ Rack Black จี ที นะคะ ก็คือสีดำเงาแหนบสีทองนะคะ อ่า สัญลักษณ์ของ Artifact นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็ตรงวงแหวนนะคะ ก็จะมีคำว่า Artifact นะคะ อ่า เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ทำชื่อออกมาก็จะได้สีทองคมชัดแบบนี้นะคะ อ่า สวยงามนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับตัว รุ่นถัดไปนะคะของ Artifact นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เมื่อกี้เราพูดกันของแบรนด์ Cross ใช่ไหมคะ สำหรับแบรนด์ Cross นะคะ อ่า เป็น ที in วัน เหมือนกันนะคะ อันนี้ Artifact ที่เป็น ที in วัน นะคะ ก็ขนาดก็จะแตกต่างกันนะคะ อ่า ก็คือสั้นกว่านะคะ น้ำหนักเบากว่านะคะ ก็อันนี้จะเป็น Made in Japan นะคะ สำหรับ Cross ก็จะเป็นของอเมริกานะคะ ยู เอส เอ อ่า ตัวนี้นะคะ สีของเขานะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ แต่ จะออกมาเป็นดำที่ไม่ได้สนิทนะคะ จะดูมีเรื่อมๆนะคะ เหมือนดำมุกๆนะคะ อ่า ก็สวยเห็นไหมคะ จะมีเกล็ดๆนิดนึงนะคะ อ่า เวลาทำชื่อนะคะ ก็ได้สีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่ตรงนี้นะคะ ก็มียางลบด้วยนะคะ อ่า สำหรับตัว Artifact นะคะ ก็จะมาเป็นดินสอปากกาน้ำเงินนะคะ แล้วก็ปากกาแดงนะคะ อ่า ก็เวลาที่เราเลือกที่จะทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้นะคะ แตกต่างกันตามความชอบนะคะ แพ็กเกจก็จะมาครบชุดอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Artifact นะคะ ชื่อรุ่น Jetto นะคะ สีเป็นสีดำนะคะ แหนบสีเงินนะคะ อ่า เป็นทรงแบบกดนะคะ รุ่นนี้ลักษณะเด่นของเขาคือด้ามผอมเรียวนะคะ ปกติจะมีอยู่สามสีนะคะ ก็วันนี้ตัวอย่างจะเป็นสีดำนะคะ อ่า คราวนี้รุ่นถัดมานะคะ ลองมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นตัว รุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Hallmark นะคะ อ่า Hallmark นะคะ ก็จะมีอยู่ วันนี้มีตัวอย่างออกมาสามสีนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสี chrome gold นะคะ สีโครมนะคะ สีดำโครมนะคะ แล้วก็สีดำทองนะคะ ดำโกลนะคะ ก็จะเป็น black gold นะคะ อันนี้ก็จะเป็น black chrome นะคะ แล้วก็ chrome gold นะคะ ก็แล้วแต่ว่าชอบกันแบบไหนนะคะอ่าลองมาดูนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าถามว่า เอ๊ะ สีเงินจะเลเซอร์ได้ชื่อแบบไหนนี่นะคะ อ่า ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูหรูนะคะ สำหรับสีโครมทองนะคะ อ่า สำหรับสีดำนะคะ ก็จะเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ อ่า ด้ามนี้จะเป็นดำโครมนะคะ ดำแดบเงินนะคะ สำหรับด้ามนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแหนบทองนะคะ อ่า นะคะ สีดำทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมี รุ่นที่เป็นดินสอด้วยนะคะ สำหรับดินสอนะคะอ่ะก็จะเป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดินสอ โอเค นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมาฝากกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับที่จะเอามาให้ชมกันนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปตัวอย่างหลายๆรุ่นนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบปากกามองหาของขวัญนนะคะ ก็สามารถจะดูเป็นไอเดียได้ว่าอยากได้ลักษณะไหน เวลาทำชื่อออกมาเป็นแบบไหนนะคะ คลิปต่างๆที่ทำนะคะ น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการเลือกหาของขวัญดีๆนะคะ ให้สำหรับคนที่เรารักนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ธิดาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ